สวัสดีค่ะ สรัญญากาลวงศ์นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ บางคนอาจจะแบบสงสัยใช่ไหมคะว่าคณะสังคมสงเคราะห์เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ จริงๆแล้วอ่ะคณะสังคมสงเคราะห์เนี่ย เป็นอะไรที่แบบเรียนกว้างมากเลยนะคะ เรียนแบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนเลยค่ะ ตั้งแต่เรียนตั้งแต่พวกทฤษฎีที่อธิบายว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงเติบโตมาเป็นแบบนี้ ทำไมเขาถึงแสดงพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้เราจะได้เข้าใจเขาแล้วก็ นำไปสู่แบบการแก้ปัญหาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ นอกจากเรียนกับคนที่แบบเป็นปัจเจกแล้วค่ะ ยังเรียนเกี่ยวกับแบบปัญหาสังคมต่างๆค่ะ เพื่อที่เราจะได้เอาปัญหานั้นอะไปหาแนวทางในการแก้ปัญหาในการช่วยเหลือสังคม ธรรมศาสตร์เนี่ยเด่นเรื่องสายสังคมสายการเมืองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เลย คณะสังคมสงเคราะห์ก็เป็นสายสังคมด้วยก็เลยเลือกเรียนคณะนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ธรรมศาสตร์คือเหมือนได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าธรรมศาสตร์แบบขึ้นชื่อเรื่องแบบเสรีภาพแต่งตัวยังไงไปเรียนก็ได้ใครอยากทำอะไรก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเป็นเสน่ห์ของธรรมศาสตร์แล้วก็แบบอยากได้เข้ามาสัมผัสอะไร ความเสรีภาพว่าแบบมีจริงๆไหมมันมีจริงๆหรออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนมัธยมเราไม่เคยได้สัมผัสตรงนี้คืออะไรเราก็ต้องแบบอยู่ในกฎระเบียบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเราอะคิดว่าไม่ยากค่ะเพราะว่าด้วยความที่มาเรียนที่ธรรมศาสตร์แล้วเหมือนในมอธรรมศาสตร์อะมี facility ที่แบบอำนวยความสะดวกให้เราแบบเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเท่าไหร่แล้วก็ในแง่ของการไปเรียนก็คือไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเลยค่ะเพราะว่าการเรียนมหาลัยเป็นอะไรที่สบายมากคือมันจะเรียนไม่ค่อยหนักเราจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ไม่มีใครมาบังคับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เราสามารถแบบ manage ชีวิตตัวเองได้ให้สามารถเรียนรอดไปทุกเทอมได้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คือหลักสูตรบังคับอยู่แล้วว่าจะต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกแบบความรู้สึกก่อนเรียนวิชานี้ก็คือรู้สึกกลัวมากเพราะว่าเหมือนไปฟังเพื่อนๆที่เรียนตอนปี2มาเขาบอกว่ามันยากมีควิสก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็แบบ เรียนไม่ไหวต้องถอนออกไปก่อนไปตั้งหลักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเรียนจริงๆก็รู้สึกว่ามันยากแบบที่เพื่อนพูดจริงๆค่ะแบบเหมือนพอตั้งใจฟังอาจารย์จริงๆก็พอเข้าใจได้คือมันเหมือนกับเป็นแฟกต์อยู่แล้วค่ะเหมือนมันมีความสมเหตุสมผลในตัวมันอยู่แล้วว่าทำไมมีเหตุการณ์นี้แล้วถึงมีปรากฏการณ์นี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีรู้สึกว่าจะยากยากมากๆก็คือช่วงที่จะเป็น กราฟค่ะที่เราจะต้องแบบเหมือนตั้งใจฟังมากๆว่าไอ้เส้นนี้คืออะไรมองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากที่แบบทำให้แบบเราเรียนผ่านไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าวิชาเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเนี่ยมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่ามันเหมือนทำให้เราอะทันโลกมากขึ้นเวลาเราจะอ่านข่าวหรือว่าดูข่าวอะไรที่มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราแบบรู้เรื่องมากขึ้นว่ามี เหตุการณ์นี้ต่อนะต่อตอนนี้จะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เราสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ถึงว่าเราจะสามารถแบบผลฟังข่าวแล้วก็นำไปปรับตัวว่าอนาคตจะ เป็นอย่างนี้นะ เราจะเตรียมรับมือกับมันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับเรียนเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นกับเศกอาจารย์เกรียงไกรนะคะรู้สึกว่ามีสิ่งที่เราชอบมากๆคือทุกๆครั้งที่อาจารย์สอนนะคะอาจารย์ก็จะ อัดคลิปไว้แล้วก็ทยอยอัพคลิปให้นักศึกษาได้ไปดูย้อนหลังนะคะซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากเพราะว่าเหมือนจะมีบางช่วงที่เราจะต้องเรียนกราฟแล้วก็เรียนคำนวณหนักๆค่ะซึ่งเราต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับมันค่อนข้างนานนิดนึงทำให้เรียนในห้องอาจจะเข้าใจไม่เต็มร้อยอะค่ะพอเรากลับไปย้อนดูคลิปก่อนสอบอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนทำได้มากขึ้นแบบเข้าใจมากขึ้นค่ะเรารู้สึกว่าการที่อาจารย์แบบคอยอัพคลิปคอยอัดคลิปแล้วก็อัพคลิปลงให้นักศึกษามันมีประโยชน์มากๆค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากให้ปรับปรุงนะคะก็มีเป็นเรื่องคลิปค่ะที่เวลาอาจารย์อัดคลิปในห้องใช่ไหมคะมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่อาจารย์จะต้องวาดกราฟ ในกระดานนะคะบางทีมันก็แบบ กล้องอาจจะแบบมองไม่เห็นไม่ชัดหรือว่าบางทีแสงมันไม่ได้ตกตรงนั้นนะคะมันทำให้มันมืดบางทีก็มองไม่เห็นสิ่งที่อาจารย์เขียนเลยแล้วก็มี คำเสียงในคลิปที่มันไม่สม่ำเสมอกันบางช่วงก็จะเบามากบางช่วงก็จะดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย อยากให้อาจารย์เนี่ย ปรับแบบ control เสียงกับภาพให้แบบมัน smooth มากกว่านี้เพราะว่าส่วนตัวตอนเรียนย้อนก็จะชอบดูไปเรียนคอร์สออนไลน์มากกว่าเพราะว่าเสียงมันชัดแล้วก็ภาพมันชัดกว่าค่ะซึ่งในอนาคตถ้าแบบ ในคลิปที่มันเป็นคอร์สออนไลน์ที่เนื้อหามันอาจจะแบบไม่อัปเดตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะแบบใช้ไม่ได้แล้วก็แบบอยากให้อาจารย์ control เรื่องเสียงกับภาพนิดนึงค่ะที่เหลือภาพรวมที่เรียนกับอาจารย์เกรียงไกรก็ค่อนข้างดีค่ะเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่พูดค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ เหมือนจะคอยถามนักศึกษาตลอดเพราะว่าจะคอยสุ่มถามตลอดทำให้เราอะกระตุ้นที่จะแบบกระตุ้นเราให้จะฟังอาจารย์มากขึ้นเพราะว่ากลัวอาจารย์สุ่มมาถามแล้วก็จะตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับมีคลิปให้ดูย้อนหลังอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้รู้สึกว่า เรียนกับอาจารย์อาจารย์ใส่ใจนักศึกษาจริงๆแล้วก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยได้ความรู้จริงๆอะค่ะก็มาเรียนกับอาจารย์เกรียงไกรเยอะๆนะคะ